วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมโชว์รูมแห่งใหม่ของรถแทรกเตอร์ LOVOL นะ ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับโชว์รูมของเราสร้างกำลังจะเสร็จแล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะครับ ตัวโชว์รูมตั้งอยู่ที่ ใกล้ๆกับร้านคมสันอุปกรณ์เนาะ นะครับถนนเส้น อำเภอศรีบุญเรืองนากลางนะท่านผู้ชม นะครับโชว์รูมของเราก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ก็ทยอยเอารถใหม่นะครับเข้ามาจอดที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูภายในโชว์รูมด้วยกันเนาะแล้วก็ ดูรถแทรกเตอร์ไปด้วยกันนะครับที่จอดอยู่โชว์รูมตรงนี้ก็จะมีอยู่ห้าคันด้วยกันนะท่านผู้ชม นะครับก็จะมีตัวเจ็ดห้าตู้แอร์เนาะ นะครับเจ็ดห้าตู้แอร์ติดใบดันไว้เรียบร้อยนะครับ อ่าสี่สิบแรงม้าตู้แอร์เนาะ แล้วก็หนึ่งร้อยสิบแรงม้าตู้แอร์นะครับรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับห้าสิบแรงม้า ตู้แอร์คันนี้ติดมือคีบอเนกประสงค์นะครับแล้วก็เจ็ดสิบห้าแรงม้าอีกคันหนึ่งนะครับ ทางบริษัทของเราก็พยายามทยอยนะครับสั่งรถล็อตใหม่เข้ามานะครับรถถ้ารถล็อตใหม่เข้ามาก็จะเอามาจอดนะครับจุดนี้ก็จะเต็มโชว์รูมพอดีนะท่านผู้ชม สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์ LOVOL เนาะ สินค้าคุณภาพดีราคาประหยัดนะครับเข้าถึงได้ง่ายก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ฝ่ายขายของเรานะ นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์เนาะ นะครับทีมงานฝ่ายขาย LOVOL อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะเราพร้อมบริการคุณลูกค้านะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ไหนนะครับว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้หรือไกลนะ ทางทีมงานของเราสามารถบริการคุณลูกค้าได้นะครับเนาะ เรามีสินเชื่อนะครับไว้บริการคุณลูกค้านะ ในกรณีที่คุณลูกค้าไม่พร้อมที่จะซื้อเงินสดนะครับเรามีสินเชื่อมีบริการผ่อนรายเดือนรายปีให้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เอามาโชว์อุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะ ก็จะมีโรตารี่โครงไถนะครับผานบุกเบิก ผานพวนนะครับผม อะไรเยอะแยะมากมายที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะนี่ก็จะเป็นตัวออฟฟิศของเรานะครับยังสร้างยังไม่เสร็จจุดนี้ก็จะเป็นห้องอะไหล่นะท่านผู้ชม อ่าหลายๆคนก็ สงสัยว่ารถแทรกเตอร์ LOVOL มันมีอะไรไหมนี่ห้องอะไหล่ของเรานะครับกำลังเตรียมความพร้อมที่จะเอาอะไรเอาอะไรมาลงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องปิดการขายเนาะ นี่นะ ติดแอร์ไว้เรียบร้อยนะครับผมนี่นะลูกค้าถ้า แวะเข้ามาที่โชว์รูมของเรานะครับปิดการขายห้องปิดการขายของเราก็จะอยู่จุดนี้นะครับผม เรามาดูห้องอะไหล่กัน ห้องอะไหล่ยังไม่เสร็จนะครับผม ก็จะมีอะไหล่นะครับ วางชั้นแล้วนะครับหลายรายการพอสมควรนะ นี่เนาะ อ่านะครับนี่ของแจกของเรามีหมวกนะครับ นี่ชุดอะไหล่นะ นะครับ ยังทำไม่เสร็จครับผมอ่ากำลังทยอยเอาอะไหล่นะครับเข้ามา ไว้ที่สต็อกนะครับเอาไว้บริการคุณลูกค้านี้ก็เป็นเครื่องมือของช่างเรา นะครับ ก็ให้คุณลูกค้ามั่นใจได้นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ LOVOL เนาะเราเข้ามาทำตลาดแบบจริงจังนะท่านผู้ชม เราไม่ได้เข้ามาทำตลาดแบบ ชั่วคราวนะครับอ่านะครับเขาทาง LOVOL ไทยแลนด์นะครับเขาเข้ามาทำตลาดแบบจริงจังเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้คุณลูกค้ามั่นใจได้นะอ่านะครับเรามีทีมช่างนะครับพร้อมอะไหล่นะครับไว้ service พร้อมรถ service นะ ไว้บริการคุณลูกค้าถึงหน้างานเลยทีเดียวในกรณีที่รถคุณลูกค้ามีปัญหา นะครับผมที่หน้างานนะไม่ว่าจะเป็น งานเช็คระยะนะครับ แล้วก็ ตัวรถมีปัญหาที่หน้างานนะเรามีทีมช่างพร้อมอะไหล่แล้วก็รถ service วิ่ง service ให้คุณลูกค้าถึงหน้างานเลยทีเดียวนะ สินค้ามี warranty รอบคันอยู่ สองปีหรือ สองพัน ชั่วโมงนะท่านผู้ชม สองปีหรือ สองพัน ชั่วโมงนะครับให้คุณลูกค้าสบายใจได้นะเรื่อง การ warranty ระยะเวลา warranty ของสินค้าของเรานะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เจ็ดสิบห้าแรงม้าราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับราคาถูกมากนะ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทก็แถมชุดใบมีดดันดินหน้าหนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับผมโปรโมชั่นของเรานะนะครับ ถัดกันมาก็จะเป็น LOVOL ห้าสิบแรง ติดกับตัวมือคีบอเนกประสงค์เนาะ นะครับผมตัวนี้นะราคาอยู่ เจ็ดแสน ต้นๆนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้นะครับราคาตัวรถมันอยู่ ห้าแสนแปดหมื่น ครับมือคีบก็อยู่ประมาณ แสนห้านี่แหละนะครับตัวนี้นะ อ่านี่ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบแรงรุ่นเกียร์ธรรมดานะ นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับส่วนหนึ่งร้อยสิบแรง เกียร์ไฮดรอลิก shuttle ก็ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมราคาเข้าถึงได้ง่ายมากครับ คือราคาเนี่ยทำมาได้ดีมากนะสำหรับ LOVOL เนาะ <laughs> ตู้แอร์ก็เป็นตู้แอร์ที่ประกอบมาจากโรงโรงงานเลยนะ มาจากลายผลิตเลยนะครับไม่ใช่ประกอบจากเมืองไทยเนาะ นะครับอืมเป็นตู้แอร์โรงงานก็ว่าได้นะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนาะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์นะทีมงาน LOVOL อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับก็มีหลาย หลายคนนะครับที่สอบถามผมเข้ามาว่าโชว์รูม LOVOL มันอยู่ตรงไหนแถวอำเภอศรีบุญเรือง ไม่เห็นเลยอะไรประมาณนี้เนาะตอนนั้นมันยังสร้างไม่เสร็จครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับตอนนี้โชว์รูมของเราก็สร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับตัวนี้นะ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเดี๋ยวพาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงต่อเลยแล้วกันนะครับ Power Halo นะครับผมตัวนี้สามเมตรนะ โอ้ใหญ่มากครับ ตัวนี้สามเมตรนะครับผม เอ่อ